You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคนะครับมาต่อกันนะครับสำหรับทางพี่ปุ๊สวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับก็วันนี้ขอ ไอ อาร์ พี ซี ก่อนแล้วเดี๋ยวมาที่ราคาพลังงานกันครับ
ครับได้ครับ ก็สำหรับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับเรายัง maintain neutral rating นะครับ target price สามจุดเจ็ดสอง นะครับก็งบออกมาเนี่ย in line กับที่เราคาดนะครับก็คือออกมาที่ สองพันสองร้อย ล้านในไตรมาสสี่นะครับดีขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year on year แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับงบเนี่ย in line กับที่เรา forecast แล้วก็ Bloomberg consensus คาดนะครับโดยทั้งปีเนี่ยออกมาอยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับเป็น record high เลยของ ไอ อาร์ พี ซี นะครับดีขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่มีขาดทุนสุทธิเนี่ย หกพันสองร้อย ล้านนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใน สองพันสองร้อย ล้านเนี่ยเราจะต้องไปดูในส่วนของ core earning นะครับซึ่ง core earning เนี่ยจริงๆมันลงแรงมากนะครับลง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter มาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยต่ำกว่าที่เราคาดไว้ด้วยประมาณร้อยล้านนะครับสาเหตุเนี่ยก็เป็นผลมาจากไอตัว จี ไอ เอ็ม นะครับ Market จี ไอ เอ็ม ที่ต่ำกว่าที่เราคาดประมาณ ห้าสิบเซนต์นะครับซึ่ง แก่นของมันเนี่ยจริงๆมาต่ำมาจากฝั่ง Chemical นะครับก็คือ product to feed margin เนี่ยต่ำกว่าที่เราคาดก็คือมันไหลลงไปเนี่ยจากช่วง peak ๆเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เหรียญเนี่ยตอนนี้ลงด้วย spread ปิโตรเคมที่ค่อยๆไหลลงมาเนี่ยตอนนี้ มาตัว กำไรขั้นต้นจากธุรกิจปิโตรเคมเนี่ยเหลือแค่ สามจุดแปด เหรียญเท่านั้นเอง นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ earning มัน core earning มัน disappoint ในขณะที่ refinery utilization เนี่ยก็ in line นะครับก็คือเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เค บี ดี unit cost ก็ in line อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ด เหรียญต่อบาร์เรล นะครับ โดยในส่วนของ core earning ต่ำคาดไปร้อยหนึ่งแล้วถามว่าทำไมมันกลับมา in line ได้ก็คือหลักๆแล้วมาจาก inventory gain นะครับที่เราคาดไว้ว่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย มันออกมาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ก็มา offset กันพอดีนะครับ มุมมองในไตรมาสแรกนะครับเราเชื่อว่างบเนี่ยอาจจะดีขึ้นต่อได้นะครับแต่เป็นการดีขึ้นต่อเนี่ยจาก inventory gain เป็นหลักเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันช่วงนี้เนี่ยค่อนข้าง rally ค่อนข้างเยอะแล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ในช่วงปลายปีเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เชื่อว่าในไตรมาสแรกจะลดลง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย core earning น่าจะยังคงอ่อนแออย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ chemical spread ลงต่ออีกนะครับ พี อี พี พี ลงต่ออีกประมาณ สิบสองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโรงกลั่นเนี่ยถึงแม้จะฟื้นตัวขึ้นมาได้เนี่ยแต่อย่างที่เคยเรียนมาโดยตลอดว่าโรงกลั่น ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยอาจจะ handicap โรงกลั่นอื่นนิดนึงเพราะว่าในแง่ของดีเซลเนี่ยเขาเป็น high sulfur diesel ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี discount นะครับทำให้เขา capture ตัว upside ของ จี อาร์ เอ็ม ไม่ได้เหมือนโรงกลั่นอื่นก็ตัวเนี้ยเห็นละตั้งแต่ในไตรมาสสี่แหละเพราะว่า จี อาร์ เอ็ม ของโรงกลั่นอื่นเนี่ยมัน double ขึ้นเลยจากสองเหรียญกว่าขึ้นมาห้าเหรียญกว่าเกือบหกเหรียญแต่ของ ไอ อาร์ พี ซี อ่ะขึ้นแค่เหรียญเดียว นะครับ pattern มันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อในช่วงของ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าในแง่ของของ chemical ก็จะลง นะครับก็ทำให้ overall earning เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าฟื้นตัวขึ้นอย่างโรงกลั่นอื่นๆถ้าไม่มี inventory gain นะครับ โดยในส่วนของ dividend นะครับประกาศจ่าย dividend ในครึ่งปีหลังอีกสิบสี่ตังค์ดีกว่าที่เราคาดเล็กน้อยเราคาดสิบสองตังค์นะครับ ถ้ารวมกับ interim แปดตังค์เนี่ยก็ represent เป็นยี่สิบสองสตางค์ต่อหุ้น คิดเป็น dividend payout สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ yield เนี่ยประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูงมาก ในแง่ของวันวัน เอ็กซ์ ดี ก็อยู่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้จ่ายจริงยี่สิบสองเมษายนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรายัง neutral กับ ไอ อาร์ พี ซี เพราะว่าเราเชื่อว่า industry ของ olefin ขาลงนะครับแล้วก็ refinery ที่ค่อนข้าง handicap โรงกลั่นอื่นเนี่ยก็จะทำให้ ได้ upside จาก จี อาร์ เอ็ม ที่เพิ่มขึ้นไม่ได้มากนักรวมถึงมี refinery shutdown เนี่ยเป็น major shutdown shutdown ทุก unit เนี่ยในไตรมาสสี่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเพราะฉะนั้นเนี่ย งบเนี่ยก็เลยเชื่อว่าจะพีคในไตรมาสแรกแล้วก็ค่อยๆทยอยลดลงนะครับ ครับก็หลักๆมีเท่านี้ครับ
ครับ ผมดูอย่างนี้คือพี่ปุ๊แบบดูเฉยๆกับตัวนี้นะพี่ผมเข้าใจถูกไหมครับโทน
ใช่ครับผมผมเฉยๆครับตัวนี้คือคือเอ่อตลาดอาจจะค่อนข้าง ชอบนะครับแต่ว่าผมคิดว่า refinery configuration ของเขาอะมันไม่สามารถ capture upside ได้เต็มที่เหมือนโรงกลั่นอื่นๆคือถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย คือตัวนี้เป็น high cost ถ้าเป็น high cost ด้วยกันเนี่ยนะครับ refinery ด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าบางจากยังโอเคกว่าครับ
โอเคได้ครับพี่ปุ๊มาอีกหนึ่งประเด็นคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้จริงๆระหว่างชั่วโมงการซื้อขายมันมีข่าวเป็นแบบ unofficial บอกก่อนนะว่ายังไม่เป็นทางการมันเป็นมันมีข่าวลือเข้ามาในตลาดนะครับว่า หลังจากที่มีรถมีม็อบรถบรรทุกที่เดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือเรียกร้องจากราคาที่มันราคาน้ำมันที่มันแพงมากแล้วมันเป็นต้นทุนที่มันเริ่มกระทบหลายๆภาคส่วนเนี่ยนะครับ ก็มีข่าวเข้ามาว่ารัฐบาลอาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ในการช่วยเหลือตรงนี้นะครับซึ่งหนึ่งในวิธีตรงนั้นเลยเนี่ยก็คือดึงดึงในแง่ของโรงกลั่นเนี่ยเข้ามาช่วยปั๊มน้ำมัน นะครับ
ครับ
พี่ปุ๊ลองลงรายละเอียดให้หน่อยครับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วใน process ถ้ามันจะทำจริงๆเนี่ยมันทำยังไงแล้วผลกระทบตัวไหนลบตัวไหนบวกครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ เวลาที่ราคาน้ำมันขายปลีกเนี่ยโดยเฉพาะราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยแตะสามสิบบาทเนี่ย ทุกรอบเนี่ยจะมีการพูดถึงการแคปค่าการกลั่น หรือว่า ในแง่ขอในเรื่องของว่าขอแบ่งค่าการกลั่นมาช่วย subsidize ราคาน้ำมัน มันเกิดขึ้นทุกรอบนะครับไม่ใช่ว่ารอบนี้เพียงรอบเดียวนะครับ มันก็เป็นข่าวลือบ้างเป็นเป็นบางทีก็ออกมาจาก กระทรวงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกๆรอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนเนี่ยไม่เคยไม่เคยแก้สูตร formula ในส่วนของราคาหน้าโรงกลั่นได้ นะครับเพราะว่าธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยมันถูกเปิดเสรีมาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ รัฐเข้าไปแทรกแซงเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือน retail oil นะครับที่แทรกแซงเสร็จน้ำมันก็ยังมีขาย ถ้าสมมุติว่าแทรกแซงแล้วค่าการกลั่นมันราคาราคาในประเทศเนี่ยมันต่ำหรือเท่ากับราคาส่งออกเนี่ยโรงกลั่นมันก็จะ turn ไปส่งออกหมดเลย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากำลังพูดถึงสมมุติว่าค่าการกลั่นหนึ่งเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยเรากำลังพูดถึงราคาหน้าปั๊มแค่ยี่สิบสตางค์ต่อลิตรเท่านั้นเอง นะครับ
อืม
ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไป
อืม
cap เขาเนี่ยสมมติว่าไป cap ห้าสิบตังค์เนี่ยค่าการกลั่นเขาหายไปสองเหรียญครึ่งเนี่ยสองเหรียญครึ่งเนี่ยเขาส่งออกดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศราคาน้ำมันก็จะไม่พอไอ้ไอ้ไอ้ตัว
จริง
supply น้ำมันก็จะไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่เกิดขึ้นจริงสักที นะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มันก็มีวิธีในการที่จะแบ่งเอาเงินมาบ้างเหมือนกับในสมัยตอนถ้าผมจำไม่ผิดก็สมัยตอน ยุครัฐบาลคุณทักษิณ ก็คือพูดง่ายๆก็คือขอบริจาคเข้ากองทุนน้ำมันเลย
อืม
นะครับจากโรงกลั่นก็คือเขาค่อนข้างช่วงนั้น จี ไอ เอ็ม ดี Inventory Gain แบบเนี้ยอาการเหมือนแบบนี้เลยนะครับเขาก็จะไปขอแบ่งมาแต่ละโรงกลั่นเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าโอเคยอมยอมยอมเหมือนกับ
ช่วย ๆ กัน
contribute อ่ะช่วยกัน
อืม
โรงหนึ่งสองร้อยล้านบ้างโรงใหญ่หน่อยก็ ห้าหกร้อย ล้านบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ช่วยๆกันไปเข้ากองทุนน้ำมันไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ถ้าถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่า industry โรงกลั่นเนี่ยตอนนี้ จี ไอ เอ็ม สิงคโปร์เจ็ดเหรียญ นะครับ
อืม
ยังไม่รวม inventory gain น้ำมันที่ขึ้นมาเกือบเกือบ สิบกว่าเหรียญในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยงบบวมเป่งแน่นอน
อืม ครับ
นะครับ
ก็ช่วยกันหน่อย ลงมาบ้าง อืม
ใช่เพราะตอนนี้ก็ โอ อาร์ ก็รับหน้าเสื่ออยู่คนเดียวนะครับก็ก็ก็แต่ว่า
<laughs>
โอ อาร์ ก็ใช้ทุกวิถีทางนะครับ inventory gain เขาก็มีเพราะว่าเขาก็เก็บสต็อกน้ำมันไว้ค่อนข้างเยอะเขาก็เอาออกมาช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ย earning ของเขาก็ก็ก็ไม่ได้ว่าดีคือไม่ไม่ไม่แย่แต่ก็ไม่ดีนะครับไม่ได้แย่แบบแบบแบบอย่างที่ตลาดคาดนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็น retail oil operator คนอื่นที่เก็บสต็อกน้อยๆเนี่ยก็อาจจะโดนฮิตไปเลยนะครับ
อืม
พวกนี้ก็เลย ปรับราคาขึ้นเกิน ceiling หมดเลยตอนนี้ industry มันกำลัง
ครับ
move ไปอย่างนี้คราวนี้มันเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือว่ารัฐจะทำยังไงกับกับถ้าราคาน้ำมันไม่ลงหรือถ้ารัฐเชื่อว่าราคาน้ำมันลงเนี่ย
อืม อา
มันจะลงเมื่อไหร่และด้วยเหตุผลอะไรแค่นั้นเองก็คือมัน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 ต้องดูว่ามุมมองของราคาน้ำมันในอนาคตเป็นยังไงนะครับของของภาครัฐเอง
อืม ครับ โอเค แล้วพอสรุปแบบนี้ก็คืออ่ะช่วยเอาโรงกลั่นมาช่วยปั๊มสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
โรงกลั่นก็จะมี หลายโรงกลั่นนะครับ เอส พี อาร์ ซี อ่ะอย่างบางจากก็จะมีทั้งโรงกลั่นทั้งปั๊มนะครับ โอ อาร์ ก็ปั๊มนะครับ พี จี ก็ปั๊มนะครับ บวกลบเน็ตออกมาแล้วเนี่ยพี่ปูมองว่าถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะภาพมันจะเป็นยังไงครับคือ โอ อาร์ จะบวกมากน้อยแค่ไหน พี จี จะบวกมากน้อยแค่ไหนไอ้โรงกลั่นมันจะลบมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อหลักสองร้อยถึง ห้าหกร้อย ล้านเนี่ยจริงๆมันมันเล็กมาก
ไม่ได้กระทบเลย
ใช่มันจะ book เป็นเหมือนค่าใช้จ่ายพิเศษเข้ามาใน
อืม
เอส จี แอนด์ เอ นะครับ
อืม
ผมเชื่อว่ามันก็คงกระทบ sentiment น่ะเพียงแต่ว่า earning เนี่ยมันก็ก็อาจจะไม่ได้กระทบมากนักก็คืออย่างที่เรียนอ่ะตอนนี้ถ้าค่าการกลั่นระดับนี้เนี่ยแต่ละโรงกลั่นก็กำไรค่อนข้างดีอาจจะกระทบแค่เอ่อ
Enjoy
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยไม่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 น่าเยอะครับครับ
โอเคครับได้ครับอ่ะเรามากันถึงในประเด็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นวันแรกในรอบหลายสัปดาห์เลยนะครับที่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับมีการปรับตัวลงมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะครับข่าวเขาก็มีการวางเรื่องสามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือประเด็นก่อนหน้านั้นนะครับที่ทางมีมีปัญหาในเชิงของ geopolitical risk ที่พี่ปูพูดไปตลอด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือปัญหาเรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรื่องของในอดีตก็มีเรื่องของกองกำลังที่มันกำลังจะมีการเคลื่อนไหวกันนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมาครองนะครับก็ได้มีการหารือกับปูตินนะครับกราฟล่างขวานะครับผมบอกก่อนนะว่ากราฟล่างขวาเนี่ยผมไม่ได้ยืดรูปนะคือคนกำลังจะมองว่าทำไมเขานั่งห่างกันจังนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นสถานการณ์โควิดหรือว่าเป็นการพูดคุยกันที่ ไม่อาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์มากนักนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็ มาครองก็ออกมาแถลงนะครับว่าปูตินอาจจะเริ่ม cool down ลงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าคุณคาดการณ์ปูตินอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนนี้เขาก็ ของจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้อาจจะเป็นการ soft ในแง่ของ geopolitical tension ลงในระยะสั้นๆก่อนหลังจากที่มาครองเดินทางไปเจอปูตินนะครับเรื่องที่สองนะครับอเมริกานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเริ่มมีการแถลงข่าวว่าอาจจะมีการกลับมาเปิดโต๊ะเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านนะครับหลังจากที่เบรกในปี สองพันสิบห้า ไปแล้ว สองพันสิบแปด ของทรัมป์เนี่ยก็แย่ลงไปอีกนะครับซึ่งก็มีการประมาณการกันไว้ว่าถ้ามีข้อตกลงอันนี้บรรลุได้เนี่ยนะครับ supply เนี่ยจะออกมาอยู่ในระดับ หนึ่งถึงสอง ล้านบาร์เรลอย่างมากคือสองอย่างต่ำคือหนึ่งซึ่งก็ต้องถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสริมนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับท่านที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับเงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้อาจจะต้องมีการดำเนินนโยบายแบบ tightening ในฝั่งของตัว monetary นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในฝั่งของในเชิงของ production เนี่ยนะครับอเมริกาเองเขาอาจจะมีการ เร่งผลิตน้ำมันออกมานะครับสิบเอ็ดมาสิบสองแล้วไปเกือบๆสิบสามในช่วงหนึ่งถึงสองปีข้างหน้าได้เนี่ยนะครับคนก็เลยมีความกังวลนะครับราคาน้ำมันก็เลยมีการเริ่มปรับตัวลงก็จะเป็นสามปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันราคาน้ำมันเริ่มมีการอ่อนตัวลงนะครับวันนี้ก็เลยจะมาคุยกับพี่ปุ๊นะครับว่าพี่ปุ๊มองสามเรื่องนี้ยังไงเพื่อกำหนดทิศทางต่อ ราคาทิศทางน้ำมันต่อจากนี้ครับ
ครับคือคือคือในแง่ของ สาม เรื่องนี้เนี่ยจริงๆ
อืม
ไม่ใช่เป็นอะไรที่แปลกนะครับมันอยู่ในตลาดอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ช่วง
ครับ
หนึ่ง เดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเลือกที่จะ ignore นะครับเพราะว่าเวลามัน bullish มากๆเนี่ยตลาดรับแต่ข่าวดีอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็แปลแปล
อืม
ข่าวเหล่านี้ออกมาเป็นเป็นในเชิงบวก นะครับ
อืม
ดูง่ายๆอ่ะดูไอ้ geopolitics ใน Middle East นะครับตอนสมัยที่ตลาดเป็น bearish เนี่ย เอา missile ไปยิงซาอุดิอาระเบียเนี่ยน้ำมันยังไม่ขึ้นเลย นะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยยิงแค่ ยู เอ อี ซึ่งเล็กกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นเกินหนึ่งในสามของซาอุดิอาระเบียด้วยซ้ำเนี่ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอา นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือภาพของตลาดมันเป็น
ครับ
bullish นะครับ
อืม
แล้วถามว่า มันจะเปลี่ยน แนวโน้มหรือเปล่านะครับในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยผมเชื่อว่า ราคาน้ำมันเนี่ยจะจุดจะถึงจุดหักเหเนี่ย สักประมาณภายในสิ้นเดือนนี้หรือหรือเดือนหน้านะครับก็คืออยู่ในช่วง
อืมอืม
กุมภามีนาเนี้ยแหละนะครับเพราะว่าในเชิงของ โอ อี ซี ดี Oil Inventory เนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนเทรนด์ละนะครับในเดือนมีนา
ครับ
แล้วก็ไอตัว ความสัมพันธ์ระหว่าง Dollar Index กับน้ำตัวตัวราคาน้ำมันก็แตกแล้ว speculative position เนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้ขึ้นตามราคาน้ำมันแล้วคือมันเอียงไปหมดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ ราคาน้ำมันขึ้นไปอย่างเดียวแต่ว่า factor อื่นๆไม่ตามแล้ว นะครับ
ครับ
ก็มีโอกาสที่มันจะจะ correct ได้อันเนี้ยข่าวสามข่าวเนี้ยก็เป็นข่าวเหมือนกับจุดเริ่มอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับของการที่ว่าตลาดเริ่มหันมามอง
อา
negative factor บ้าง นะครับ
อืม
การที่ รัสเซียกับยูเครนเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วเคยยิงกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยโอ้น้อยมาก นะครับ
อืม
เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่ายูเครนเนี่ยอเมริกา back นะครับ แล้วก็รัสเซียเองเนี่ยก็ก็ก็เอาไปเอาทหารไปปิดชายแดน ก็ก็ไม่เคยยิงกันจริงๆสักทีนะครับก็เป็นอย่างนี้มาเป็น ครึ่งปีแล้วนะครับอันนี้คือคืออันแรกนะครับอันที่สองเนี่ยในเรื่องของตัว shale oil เนี่ย shale oil เนี่ยก็ถูก forecast นะครับว่าจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วในในในปีนี้นะครับเพราะว่าไอไอพวก
ครับ
producer มันมันจะเพิ่ม spending เกือบเกือบสองเท่านะครับในปีนี้ก็คือ
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้อาจจะมีการปรับ forecast ขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยจากเดิมที่คิดว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกเจ็ด แสนเนี่ยก็คือขึ้นมาเป็น แปดแสน บาร์เรลต่อวันอะไรแบบเนี้ยตลาดก็เริ่มเริ่มหันไปมองแล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ ประประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของอิหร่านเนี่ย nuclear sanction เนี่ยเจรจากันมามีข่าวเนี้ยมาเป็นปีๆแล้วนะครับเพียงแต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่
ใช่
เหมือนกับว่า เอ่อเอ่อเป็น indirect แล้วกันกลับมาตาม schedule กลับมานั่งโต๊ะคุยกัน นะครับแล้วก็แล้วก็อิหร่านก็เรียกร้องสุดโต่งก็คือบอกว่า lift sanction ทั้งหมด ในขณะที่อเมริกาก็ไม่ได้มีความทางเลือกมากนัก
อืม
เพราะว่าไบเดนเองก็ถูกกดดันโดย politics ในประเทศว่าต้องการ cool down ราคาน้ำมันลง นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็ก็อาจจะแปลไปได้ทั้ง positive และ negative แต่ว่าโอเคเนี่ยตอนนี้ตลาดเลือกที่จะยอมรับ positive ถ้าอิหร่าน lift sanction มีน้ำมันออกมาเท่าไหร่นะครับก็คือออกมาเนี่ย immediate หนึ่งล้านนะครับแต่
อืม
max เนี่ยกลับไปได้ถึงล้านแปดถึง สอง ล้านบาร์เรล
อื้อฮือ
นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างกลับมา concern ในของในประเด็นของอิหร่าน ราคาน้ำมันเนี่ยลงมา สองเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ายังไม่เยอะยังไม่ได้ price in อย่างเต็มที่
ครับ
ถ้ามันออกมาจริงๆอ่ะมันจะลงเยอะกว่านี้เยอะครับ
จริงครับ อืม โอเค ชัดเจนมาก พี่ปุ๊ครับ แล้วก็มาที่ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าสมมุติใครอยากจะเล่น trading นะครับ ราคาน้ำมันลงเนี่ย จริงๆ ตอนนี้ตัวหุ้นที่มันได้ประโยชน์ตัวหลักๆเลยที่มันจะเห็นผลค่อนข้างเร็ว อ่ะ อย่าง บี กริม เนี่ยจะเห็นผลช้าหน่อยนะครับ หก เดือน เก้า เดือนนะครับ แต่ว่าเห็นผลค่อนข้างเร็วเนี่ยคือจะเป็นตัว อี พี จี นะครับ ซึ่งอันนี้ใครอยากจะเป็น trading short term ได้นะ เพราะว่าจริงๆ ราคา สิบ บาทนี่ทันก็บอกไปแล้วนะครับว่า downside มันค่อนข้างจำกัดนะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากชวนกับนักลงทุนคุย ต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง และบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเกี่ยวไหมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราขอขออนุญาตพูดเป็นลักษณะเชิงอ้อมให้กับนักลงทุนแล้วกันว่าหลายๆครั้งเนี่ยนะครับผมลองเปิดหุ้นไทยดูนะว่าเวลามันมีการพูดถึงเรื่องโอกาสในการ lift up sanction นะครับของเอ่อตัวอิหร่านเนี่ย มันจะมีการพยายามไปผูกติดกับเวเนซุเอลาด้วย นะครับแล้วก็หุ้นตัวหนึ่งซึ่งมันลิงก์กับเวเนซุเอลาโดยตรงคือตัว Tasco พี่ปุ๊แตะเรื่องนี้นิดนึงครับ
ก็ก็เอ่อถ้าลิฟอิหร่านได้เนี่ยเวเนซุเอลาไม่ยากนะครับเพราะจริงๆเนี่ยประโยชน์ของการ lift sanction เวเนซุเอลาที่ที่เอ่ออเมริกาจะได้รับเนี่ยจริงๆเยอะกว่า นะครับดีกว่าเยอะกว่าอิหร่าน
อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะสมัยก่อนก่อนที่จะ sanction เนี่ยอิหร่านอ่าเวเนอ่าอเมริกาเนี่ยเหมือนกับว่าใช้พึ่งพาน้ำมันดิบหนักจากเวเนซุเอลาค่อนข้างเยอะ แล้วอเมริกาก็มี investment ในเวเนซุเอลาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาอยากให้ราคาน้ำมันลงจริงๆเวเนซุเอลาเป็นอะไรที่ลิฟง่าย แล้วก็อเมริกาได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วถ้าลิฟมาเนี่ย ตัว Tasco ก็จะสามารถกลับไปซื้อน้ำมันดิบไอตัว Boscan ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำมันดิบที่ดีที่สุดสำหรับ Tasco แต่ถามว่า จี ไอ เอ็ม มันเท่าเดิมหรือเปล่า อย่าไปคาดหวัง เพราะว่าตอนตอน จี ไอ เอ็ม ที่ Tasco Earning สามพัน ล้านเนี่ยอันนี้เป็นผลมาจากการที่ พอมี sanction เนี่ยไอตัวเวเนต้องขาย discount เยอะๆ แต่ถ้าไม่มี sanction เนี่ย discount ตรงนี้ไม่ต้อง เพราะฉะนั้น จี ไอ เอ็ม เนี่ยมันจะไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันจะดีต่อ
ครับ
operation ของการกลั่นของ Tasco ซึ่งอาจจะทำให้ run ได้เต็ม แล้วก็มี volume มาขาย แล้วไปกินกำไรจากยางมะตอยมากกว่าอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็น
อืม
trading ที่เป็นบวกต่อ sentiment มากกว่าที่จะเป็นบวกต่อ fundamental อย่าง significant ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามดูกันได้นะ ถ้าใครอยากจะเก็งกำไรแต่จริงๆ คือเราดูนะว่า คือ downside ของ Tasco จริงๆ มันก็เริ่มจำกัดมากแล้วแหละนะครับ คุณดูจากราคากราฟที่ผมเปิดให้คุณดูเนี่ยนะครับ สิบแปด บาทเนี่ยมันเป็นฐานมา หก เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็สั้นๆครับลงทุนแนวต้าน สิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็ สิบเก้า บาท ถ้าใครอยากจะเก็งกำไรเรื่องนี้ แต่ผมบอกก่อนนะว่าสำหรับนักลงทุนรับความเสี่ยงได้สูงนะนะครับว่าเพราะเรายังไม่รู้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วอเมริกาจะ lift up sanction แม้กระทั่งตัวอิหร่านจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่าเวเนเนี่ยมันเป็นแถวสองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดภาพให้ดูเป็น idea trading นะครับสำหรับคนที่ความเสี่ยงได้สูงถึงสูงมากที่สุดนะครับสำหรับตัว Tasco นะครับประมาณนี้นะครับโอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคมาต่อกันนะครับสำหรับในฝั่งของทางพี่บิ๊กกันสวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญเลยครับเรามาคุยกันในฝั่งของตัว
ครับผม
BDI PSL แล้วก็หลังตรุษจีนกันครับ
ครับก็ต้องบอกว่าหายหายเงียบกันไปประมาณเดือนกว่าแล้วหลังจากที่เรา push มันไปรอบแรกเรา BDI มันยังไม่ไม่ขึ้นเนาะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขในแง่ของ spot นะครับ BDI เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเรือทุกขนาดเนี่ยขึ้นประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูในแง่ของตัว BDI Future ก็บวกขึ้นมา สองสามวันติดละนะครับ วิวนี้เป็นวิวที่สอดคล้องกับที่เราเคยแชร์กันไปตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วว่าหลังตรุษจีนเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับก่อนตรุษจีนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับต้องบอกว่า BDI เนี่ยร่วงลงมาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากจุดสูงสุดในไตรมาสสี่ นะครับเหตุผลก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าให้ไล่เรียงกันคือตั้งแต่จีนคุมการผลิตเหล็กนะฮะคุมเรื่องมลพิษก่อนจัดโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับ อสังหาชะลอตัวนะครับนโยบาย zero COVID แล้วก็ไฟขาดเนี่ยทำให้การผลิตในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันชะลอแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับอินโดนีเซียนะครับคุมการส่งออก ถ่านหินหนึ่งเดือนนะครับซึ่งปัจจัยเหล่านี้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยน่าจะค่อยๆคลายตัวตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับเราเชื่อว่าจีนเองเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากการกระตุ้นภาคการผลิต เพราะว่าการที่เขา maintain zero covid policy หรือทำให้ผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เนี่ย ภาคบริการหรือภาค service เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือที่จะกระตุ้นได้นะครับก็ต้องกลับมากระตุ้นภาคการผลิตเพราะฉะนั้นเรือเทกองคือหัวใจในการนำสินค้าวัตถุดิบนะครับจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเพื่อในใช้ในการผลิตสินค้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าจากนี้ไปนะครับเทรนด์ของ BDI จะเห็นการฟื้นตัวนะฮะถ้าเราดูภาพใหญ่เลยนะครับปีนี้ทาง Clarksons เขาคาดการณ์ว่า demand จะโตได้เกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ supply เนี่ยโตน้อยกว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับผมมองว่าตัวเลขนี้มี upside นะครับเพราะว่า เรื่องแรกเลยก็คือว่าเอ่อหนึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมอง จี ดี พี โลกจะโตประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องที่สองเรามองว่าจีนเนี่ยเขา target ว่าปีนี้ จี ดี พี เขาต้องโต ห้าถึงเจ็ด เพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง boost นะฮะในแง่ของ policy ก็เราเห็นแล้วว่าเขาเริ่ม easing แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าฝั่ง demand เนี่ยมาชัวร์นะครับแต่ว่าฝั่ง supply เนี่ย คงต้องเอ่อรอดูนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราคิดว่าคงมาน้อยมากๆในฝั่งของเรือเทกองเนื่องจากว่า ผู้ อู่ต่อเรือตอนนี้แน่นไปด้วยเรือคอนเทนเนอร์นะครับกับเรือของ Oil Tanker เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่า supply ใหม่ของเรือเทกองจะออกมาเนี่ยต้องเป็นหลังปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยสรุปเลยก็คือเราคาดว่า BDI นะรวมถึงค่าระวางเรือโดยเฉพาะของตัว เอ่อ พี ซี เอส Shipping ที่เน้นเรือขนาด Supermax เนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตนะครับจากปีที่แล้วเนี่ย year on year ค่าระวางเรือเฉลี่ยปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เหรียญนะครับต่อลำต่อวันเราคาดว่าปีนี้จะสูงกว่าในแง่ของตัวเอ่อ Supermax ของ PSL นะครับเนื่องจากว่า Demand growth นะครับในแง่ของสินค้าพวก grain นะครับพวกเอ่อ minor bulk เนี่ยจะโตมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็เรื่องที่สองคือว่าถ้าเราดู quarter หนึ่ง quarter เดียวตอนนี้ค่าระวางเฉลี่ยอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน แล้วซึ่งเป็น low season จากนี้ไปใน high season เนี่ยเรามองว่ามันจะเร่งตัวขึ้นแล้วก็น่าจะเห็นตัวเลขเกินกลับขึ้นไป สองถึงสาม หมื่นได้ครับ
โอเค พี่บิ๊กครับแล้วเอ่อถ้าเราจะพูดถึงผลประกอบการคร่าวๆครับ คิว สี่ แล้วก็ Outlook คิว หนึ่ง คร่าวๆให้กับนักลงทุนนะครับ
ได้ครับเอ่อต้องบอกว่าเรายังไม่มีตัวเลขนะครับคืออันนี้เป็นเป็นเอ่อ คาดการณ์เนี่ยคาดว่า quarter สี่กำไรน่าอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ flat เอ่อ quarter on quarter แต่ว่าโตค่อนข้างแรงนะครับ year on year เอ่อไตรมาสหนึ่งอาจจะชะลอจากไตรมาสสี่เพราะว่าเอ่อไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันสตาร์ทที่จุดต่ำเลยนะฮะก็คือประมาณเอ่อค่าระวางประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขมันจะมันจะเร่งตัวขึ้นแล้วก็เราจะเห็นการเติบโตเอ่อในแง่ในเชิงของ year on year นะครับต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงปลายปีนะครับในเชิงของ valuation นะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเหมาะสมเนี่ย ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับราคาหุ้นตรงนี้ที่สิบหกบาทเนี่ยเทรดที่ price to book นะฮะเอ่อ หนึ่งจุดสาม เท่านะครับบวกแค่ ศูนย์จุดห้า เอส ดี above mean ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเอ่อน่าสนใจเพราะว่าถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยช่วงที่ค่าระวางเรือเป็นเป็นขาขึ้นเนี่ยขาฟื้นเนี่ยผมมองว่าขึ้นไปบวกหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะประมาณสักยี่สิบสองบาทนะครับ
ครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
นะครับบอมสวัสดีครับ